สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ คลิปนี้แม่ขาวพามาเบิ่งแปลงมันเด้อจ้ะแปลงมันสำปะหลังค่ะ พี่น้องที่เช่าพื้นที่เพิ่นปลูกไว้ละจ้ะ ว่างจากบ่แม่นว่างดอกพี่น้องกรีดยางแล้วๆค่ะก็เลยพากันมาเบิ่งอัน มันจ้ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิพาย่างเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดหยังถอนหญ้าติ หญ้าคาติเธอ แนมบ่เห็นคน แนมบ่เห็นคน เพิ่นกำลังถอนหญ้า ให้มัน เดี๋ยวพี่น้อง พามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังพี่น้อง ที่ปลูกไว้ ก็ ถือว่าได้ผลอยู่ค่ะ สำหรับพื้นที่ปลูกมันนี่ก็เป็น แปลงยางเก่าค่ะสวนยางเก่าพี่น้องเพิ่นตัด ต้นขาย แม่ขาวก็เลยมาเช่า พื้นที่เพิ่นปลูกมันค่ะ ปลูกมันสำปะหลัง อันนี้มันได้ น่าจะ2 เดือนเลยแล้วนี่ ประมาณ2 เดือนนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็สูง ได้ประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละจ้ะ เมตร 20นี่แหละจ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง มันทรงงามอยู่ ปลูกตามธรรมชาติ ปลูกถิ่มไว้เลยค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ย ก็มาดูแลเบิ่ง มีหญ้ามีหยัง เอาหุ่นค่ะพี่น้อง เอาหุ่นโดยการฉีดยาฆ่าหญ้า ตะวันเพิ่นย่างเบิ่งผลงานเพิ่น มื้อนี้ได้กรีดยางอยู่ค่ะ ว่างจากกรีดยางแล้วๆ ก็เลยพากันมาเบิ่งมันจ้ะ ส่วนทางด้านข้างนี่ก็เป็นแปลง เป็นสวนยางเพิ่นค่ะ เพิ่นยังบ่ทันได้ตัด เอาล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมาค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ